ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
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 จังหวัดแพร่ขจัดความยากจนพัฒนาคนทุกช่วงวัย มิติด้านความเป็นอยู่ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ ด้วยการซ่อมสร้างบ้านเรือน ตกเกณฑ์ TPMAP และไทย QM เซ็น MOU ร่วมกับ 12 หน่วยงานภาคี ตั้งเป้าหมายซ่อมสร้างบ้าน 249 หลังคาเรือน โครงการบ้านปันสุขที่จังหวัดแพร่ ปันความสุขให้กับครัวเรือนที่ยากไร้ ที่สภาพบ้านไม่มั่นคงแข็งแรง ไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัย ทำการปรับปรุงบ้านให้มีความคงทนถาวร สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำให้ปราศจากโรคภัย เพราะความไม่มีโรคคือสุดยอดของความสุข
เป็นการแก้ไขที่เห็นความเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นปัจจัยสี่ของในการคนอยู่อาศัยแบบมีความสุขนะครับ เราได้เป้าหมายที่จะทำเนี่ยก่อน 12 สิงหาเนี่ยนะครับ รวมพลังคนแพร่แก้จนเนี่ย แก้ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยให้กับครัวเรือนยากจนเนี่ย เราตั้งเป้าไว้ 160 หลังคาเรือนนะครับ รวมถึงสิ้นปีนี้เราจะทำอีก 89 หลังคาเรือน สิ้นธันวาคม 2565 ก็จะทั้งหมด 249 หลังคาเรือน แก้ไขเรื่องทั้งซ่อมทั้งสร้าง รวมถึงเรื่องห้องน้ำ เป็นการปันความสุขนะครับ จากผู้ที่มีอยู่แล้ว ทั้งส่วนราชการ ภาคีทำงานที่เกี่ยวข้อง เรารวมพลัง 12 หน่วยงาน เข้าใจว่าน่าจะได้มากกว่า 249 หลังคาเรือนครับ
บันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มิติด้านความเป็นอยู่ จะบูรณาการหน่วยงานร่วมกันแก้ไขปัญหาความยากจน และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่ โดยพิจารณาและร่วมวิเคราะห์ศักยภาพครัวเรือนยากจน เพื่อกำหนดกรอบแนวทางการสนับสนุนครัวเรือน ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และจัดทำแผนงานโครงการ หรือกิจกรรมของหน่วยงานในการสนับสนุนครัวเรือนเป้าหมาย ทั้งแผนระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ให้อยู่รอดพอเพียงยั่งยืน
ผมก็รู้สึกภูมิอกภูมิใจ ดีใจครับ ขอบคุณนี่นะ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะ ทุกทีมงานนี่นะครับ ที่มาช่วยผม ดีใจครับ
ผมก็ดีใจ๋ครับ ตี้ว่าภูมิใจ๋ตี้เปิ้นได้มาจ้วยสร้างจ้วยทำนะ ได้มาขนาดนี้ ผมก็ฮู้สึกภูมิใจ๋ ขอบคุณทุกๆ ท่านตี้เปิ้นได้มา ภูมิใจ๋ ปอใจ๋แล้วครับ